สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon PVP กัน วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้มีอัปเดตในส่วนของระบบเกมช่วง สิบแปดนาฬิกานะ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันอ่ะโอเค ก็ Pokemon PVP นะครับผมอ่ะก็หลายๆคนถามกันมานะฮะว่าเกมนี้มีมีโค้ดไหมใช่ไหมนี่ไงโค้ดมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะบอกวิธีดูแล้วกันคือหลายคนเอ้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนี่มันอยู่ตรงอากาศนี่นี่ครับนี่ครับโค้ดประจำเกมเติมได้ทุกเซิร์ฟก็มี พี พี New หนึ่ง พี พี New สอง อี บี ที เอส ซี เอฟ โอ สิบสาม นะครับ อี บี ที แอล ดับเบิลยู พี สี่ อาร์ จี เนาะใช้ได้ทั้ง Android และ iOS มีทั้งหมด สี่ โค้ดครับ ไปกดกันได้เลยนะ ของรางวัลต่างๆเนี่ยเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะก็อย่าไปดูกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนอ่ะก็ตัวเกมตอนนี้มีระบบเติมคูณร้อยอยู่นะครับ ก็เปิดให้บริการคูณร้อยเติมเท่าไหร่ก็ได้ไปเลยร้อยเท่า บวกโบนัสพิเศษอีกหลาย ๆ อย่างนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ skin trainer ที่เป็นอ่าวันพีซเพิ่มเติมเข้ามาเป็น skin พิเศษ stat นี่ผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับบวกทีนี้สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยถือว่าโคตรเยอะนะครับอ่าใช้ coin ประมาณสามอ่ะเข้ามาด้านในเกมนะครับก็อ่าข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คืออ่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์สิบสามนะครับผมก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ย สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะก็คือหกโมงเย็นตรงเป๊ะเลยนะฮะก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับเซิร์ฟสิบสามจะเปิดให้บริการ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะไปลุยเซิร์ฟใหม่ก็ไปลุยกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปลุยด้วยนะเพราะตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟสองมันมีแต่เถื่อนๆอะดูพลังในทีมผมเลยมันโหดมากนะครับก็เลยว่าจะโยกไปเล่นเซิร์ฟใหม่สักหน่อยหนึ่งก็ไปเจอกันได้นะชื่อเดิมนะฮะเดี๋ยวอ่าถ้าเกิดว่าสมัคร ไอ ดี แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับแนะนำตัวเองอีกทีหนึ่งนะฮะก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสมัคร ไอ ดี มาเนี่ยก็ได้รับไปเลยนะครับ วี พี ห้า นะแล้วก็ coin หมื่นหนึ่งนะฮะเพชรอีกประมาณร่วมๆแสนถึงสองแสนเลยแล้วแต่ทำกิจกรรม ซึ่งการได้เพชรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ละคนผมมีคลิปแนะนำไปแล้วนะครับว่าไกด์หนึ่งวันนะครับไกด์วันแรกทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปหาเทพตรงไหนไปดูนะครับอยู่ที่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับเป็นไกด์วันแรกเนาะคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือกิจกรรมแชร์โพสต์สามโพสต์เนาะในเพจของ Pokemon PVP นะครับก็ไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครทำกิจกรรมเนี่ยก็จะได้รับไปเลยนะครับ coin ฟรีๆ ห้าพันนะฮะเพชรห้าพันแล้วก็เป็นโตะอีกสองร้อยนะครับก็อ่าก็เรียกนะ อ่าปิดโหวตการเล่นนะครับ วันนี้ตอน สองทุ่มนั่นเอง ก็อย่าลืมรีบไปเล่นกันนะครับผมเซิร์ฟเปิด สิบแปดนาฬิกาเนี่ยแล้วก็ยังเล่นได้นะถึง สองทุ่มนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมบอกกันเลยว่าสายฟรีเนี่ยสามารถอยู่ได้สบายๆนะครับ ต่อให้เราไม่เติมเนี่ยเราก็จะมี coin กิจกรรมให้เล่นเยอะนะครับ ในส่วนของเพจของเขาเนี่ยแจก ห้าร้อย มั่ง สองพัน มั่ง แล้วก็เนี่ยล่าสุดเปิดเซิร์ฟทุกๆเปิดเซิร์ฟเนี่ยเขาจะมีแจก ห้าพัน coin ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ไปเล่นด้วยนะครับตรงนี้ ในส่วนของอื่นครับระบบเกมก็จะมีในส่วนของอ่ากิจกรรมเติม หนึ่งร้อย เท่านะฮะเติมเท่าไหร่รับไปเลยหนึ่งร้อย เท่าบวกโบนัสพิเศษเนาะตรงนี้ แล้วก็จะมีอ่าโปเกมอนใหม่เข้ามานะครับ ล่าสุดนี่คือโปเกมอนที่มีให้เล่นในเกมนะครับนี่โปเกมอนใหม่ที่เข้ามาเมื่อ patch ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเมื่อสองสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะเป็นบัคคิงเฮราครอสก็ ไปดูคลิปรีวิวในช่องผมได้ผมทำไว้หมดแล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้ตรงนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับตัวเกมเนี่ยเวลาเราล็อกอินเข้ามาในเกมเนี่ยเขาก็จะมีแจกเพชรวันละแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับแล้วก็ตั๋วกาชาวันละสิบใบ เพราะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปรับด้วยนะครับอ่าช่วยเราได้นะตรงนี้ รับไปเลยอันนี้ของเราจะได้รับนะฮะ แล้วก็ มีไอเทมพิเศษนะครับ นี่จะมีในส่วนของพิกาชูแชมเปี้ยนกับมาชิบูนะครับมีขายในราคาพิเศษตรงนี้เนาะก็สามารถนะครับมาสุ่มเล่นกันได้ สองพัน coin นะฮะ ก็จะมีตั๋วการันตีด้วยนะครับซึ่งตั๋วการันตีเนี่ยมันแลกได้ในกิจกรรม จำกัดเวลาตรงนี้นะครับนี่มันจะมีการันตี S เนี่ยเรามาแลกได้เลยเพราะนั้นเราไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเราจะเปิดแล้วเราจะไม่ได้ต่อให้คุณเปิดเนี่ยมันก็มีการันตีอยู่ยี่สิบห้าใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเปิดได้อย่างผมเนี่ยเปิดไปแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่รอบเนาะก็ขายอีกรอบนึงผมก็จะมาเปิดได้เหมือนกันในนี้ก็อย่าเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแพ็กต่างๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของแพ็กฉายานะครับมีมาให้เราอัปเดตแล้วด้วยตรงนี้นะครับ ฉายาก็มีนะครับแล้วก็ อาวุธเทพนะครับก็มีนะตรงนี้ก็มาสุ่มได้แล้วก็ skin นะครับ ตัวโปเกมอนเทพก็มาสุ่มตรงนี้ได้เช่นกันรวมถึงนะครับแพ็กโปเกมอนทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็จะมีเข้ามานะครับเนี่ยก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับสามอันอันนี้สามอันล่าสุดนะ ไล่ไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าตัวละครตามนี้เลยนะครับเป็น Shiny Mega Bosno กับโจแชมินนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นลูคาริโอกับเจชี่ครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นกาชอมกับวิเตนี่นะครับตรงนี้เนาะมีแค่อาวุธเทพนะครับตัวอัปเกรดอาวุธนั่นมีนะครับตรงนี้เนาะ อ่ะไล่มาดูได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ วี พี เนี่ยอ่า ล่าสุดนะครับอัปเดตมาในส่วนของ วี พี สูงสุดคือ สี่สิบ นะครับ ใครที่เป็นสายเติม วี พี ก็ เล่นกันได้ตรงนี้ซึ่งนะครับแต่ละ วี พี เนี่ยก็จะมีของรางวัลให้เราเอาเพชรมาแลกด้วยซึ่งเพชรในเกมหาไม่ยากนะฮะอย่างผมเนี่ย วี พี สามสิบสอง ใช่ไหมครับผมก็แลกไปแล้วนะครับอย่างโคตรคุ้มเลยนะครับเนี้ยเสียแค่ แปดแสน ใช่ไหมแต่ผมได้เพชรกลับคืนมา เจ็ดแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นผมจะเสียแค่ ห้าหมื่น เองนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับแล้วได้ ตัวอัปเกรดอาวุธมา สามร้อย ชิ้นนะฮะ แล้วก็กล่องตรงนี้ครับเอาไว้เลือกไอเทมได้นะครับ โคตรเยอะนะครับ สาม สองพัน อันพวกประดับนะ แล้วก็มีคอนะครับ แก่นพกพาตัวนี้เอาไปแลกของได้นะครับ ตรงนี้อีกนะครับ นี่เอาไว้เปิดแลกเลยนะครับ โคตรเยอะ แล้วก็มี Rune Essence อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น เกือบล้านชิ้นอ่ะ แล้วก็ตัวอัพ อ่า เลเวลของอาวุธอีก ห้าหมื่น ชิ้น แล้วก็ตัวอัปเกรดนะครับ ตัว robot อีก แปดแสน นะฮะ คุ้มโคตร ผมบอกเลยว่าแต่ละ วี ไอ พี อ่ะ นี่คือผมยกตัวอย่างเฉยๆนะว่า แปดหมื่น นะฮะ เสีย แปดหมื่น เพชร แต่คุณได้เพชรกลับคืนมา เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็คือ อ่ะ ขออภัยครับ กดไป แปดแสน ได้คืนมา เจ็ดแสนห้าหมื่น เพราะนั้นหักลบกันเราเสียแค่ ห้าหมื่น อย่าง วี พี อื่นก็เหมือนกันอย่างเงี้ย ห้าแสน ได้คืนมา สี่แสนห้าหมื่น มันคุ้มครับ เห็นปะ อันนี้ สองแสน ได้ สองแสน เข้าว่าเป็นศูนย์ ถูกไหม เท่ากับเป็นศูนย์ เนี่ย กด แสนห้า นะครับ ได้คืนมา แสนห้า เท่ากับเสีย แปดร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย ดูดิ เออ มันคุ้มกว่าอยู่แล้ว เห็นปะ อันนี้กด แสนสอง ได้คืนมา แสนหนึ่ง เหมือนกดไป สองหมื่น โอเคไหม เพราะนั้นเนี่ย โอเค ทุก วี พี มีให้เรากดหมด เพราะนั้นมากดด้วยนะฮะ เนี่ย รวมถึงกล่องโปเกมอน เอส เอส เนี่ยก็มีนะ วี พี ยี่สิบห้า นะครับ เลือกได้เลยนะ ตัว S Plus ก็มีนะครับ เนี่ย ไล่กดไป อันนี้คือสิ่งที่โคตรดี อย่างเคสตรงนี้นะครับ กด แปดหมื่น ได้คืนมาแสนหนึ่งได้กำไรนะ บวก สองหมื่น เห็นปะ เออ ของดีนะครับ แต่บาง วี พี ก็อาจจะไม่ได้เพชรคืน ก็ ก็คุ้มอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันใช้เพชรในการซื้อ คือเราไม่ต้องไปเติม coin ซื้อไง คือ coin เราเติมอยู่แล้วนะครับ เราเติม วี พี อยู่แล้วเนาะ แต่ว่านี้มันเป็นเหมือนว่าสิทธิพิเศษให้เราแลกของรางวัลได้อะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการสะสมนะครับ เนี่ย อ่ะ ผมได้ครบแล้วนี่ เออ ครบแล้วเนี่ย ใช้จ่ายสะสมเนี่ย ผมใช้จ่ายสะสมครบ สามแสน ใช่ไหม นี่ ได้ตัวโมเมนด้าพิเศษไปผมก็รับไปเลย ปึ้ม เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ S Plus นะฮะ ของดี แล้วของอื่นๆครับ ก็จะมีในส่วนของทอง เจ็ดสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็โลตอม ไม่ใช่โลตอมเดเมตามอนนะฮะ อีก หนึ่งร้อย ตัวนะฮะ แล้วก็ Rune Essence อีก สามแสน ชิ้น ตัวอัปเกรดนะครับ อ่า robot อีก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อุปกรณ์อัปเกรดอาวุธอีก สิบ ชิ้น นี่คุ้มปะล่ะ เนี่ย นี่คือสะสมใช้ coin นะ เราก็มาดูได้ ยิ่งใช้เยอะเราได้เยอะนะครับ สะสมใช้เพชรก็มีนะ เลื่อนดูเอานะครับ เนี่ย สะสมใช้ coin จะมีอยู่ สาม อันนะครับ ของดีทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี่ร่างซันนี่โคตรโหดเลย หกแสน coin นะ แล้วก็การแลกไอเทมอื่นๆ พวกการันตีต่างๆ ก็แลกได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ skin เนาะ ก็พาเข้ามาดูนะครับ skin เนี่ยก็จะมี skin ใหม่เข้ามานะครับ skin นี้เนี่ยมาสวยๆดูดิ stat ให้ที สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โหเยอะมากๆนะมหาศาล แล้วก็นี่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย อ่า จะเป็นตัวนี้นี่ ตัวละคร One Piece นะฮะ นี่ให้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการต่อสู้ด้วยโคตรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง skin เนี่ยก็มีผลเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะหลักๆวันนี้ก็เข้ามานะครับ อัปเดตนะครับ New Server ใหม่นะ สิบสาม อย่าลืมไปเข้าเล่นกันแล้วก็ทำกิจกรรมในเพจด้วยนะครับ เราจะได้รับ หนึ่งหมื่น coin บวก ห้าพัน นะทุกคนนะ เออ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปใช้ซื้อของในเกมไปแหละ ที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้เนาะ รวมไปถึงนะครับ อ่าใช่ รวมไปถึง Adventure Pass ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมมาทำนะ เนี่ย Adventure Pass มีมุเกนไดนาให้ด้วยนะครับ มีพวกมุเกน แล้วก็อีกหลาย ๆ อันนะครับ เยอะมากมายนะครับ วันนั้นผมเคยกดให้ดูแล้วนะ Adventure Pass ก็ใช้ประมาณ สองหมื่น ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรจะเล่นนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของอื่นๆนะครับก็ มีพวกตู้กาชานะครับเบโลเวต้าฮูป้าอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีให้เล่นนะครับ แล้วก็เนี่ย ในส่วนของกาชาตรงนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ใช้เพชรมาหมุนนะครับ ก็แลกของรางวัลได้นะครับ ของรางวัลข้างในเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เราแลกนะครับ ก็จะเป็นพวกกล่อง นี่ตัว S Plus นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับ ก็แลกได้เช่นกันนะครับ ระบบเกมเนี่ยง่ายๆ ก็จะเป็นระบบการจัดทีมเล่นนะครับ จัดทีมหกต่อหกนะ จัดทีมเล่นหกต่อหกนะครับ แล้วแต่เราชื่นชอบเลยนะครับ ก็เอาไปสู้กันได้ มีทั้ง ระบบ dungeon นะครับ ระบบผจญภัยนะครับ การส่งโปเกมอนไปล่าของรางวัลนะครับ แล้วก็รับของรางวัลอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งไปได้นะครับ วิธีส่งก็ไม่ยากนะครับ ก็ส่งโปเกมอนไปผจญภัยอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งไปอย่างเงี้ย มันก็เอาไปผจญภัยรับของรางวัล รวมถึงการเล่นนะครับ ต่อสู้ธาตุนะครับ การไต่หอคอยนะครับ ก็มีให้เล่น การตกปลา ตียิมต่างๆ ก็มีให้เล่นนะ แล้วก็ ด่านผจญภัยเนี่ยนะครับ มีให้เล่นมากกว่า ยี่สิบห้า ด่านนะ ตอนนี้ผมอยู่ด่าน ยี่สิบสาม ก็เข้าไปเล่นได้นะครับ ดูดิ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ เนี่ยเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ผมก็จะจัดทีมเล่นนะครับ นี้ เราก็เข้าไปสู้ได้นะครับ หลักๆก็เข้าไปสู้เพื่อผ่านด่านปลด quest แล้วก็ทดสอบ damage ของทีมของเรานะครับ เนี่ยสู้ไปเห็นปะ เนี่ยให้ดู damage เนี่ยเล่นประมาณนี้ เนี่ยครับ ตีทีเนี่ยเป็นพันล้านนะฮะ เนี่ย heal ทีเป็นล้าน เห็นไหม นี่ damage ทีหลายร้อยล้านนะครับ อ่ะ ก็ทำการอัปเกรดกันไปนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ PVP นะครับไต่ rank แล้วก็พวก arena ข้ามเซิร์ฟต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ เพื่อชิงของรางวัลอันดับต่างๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ ในส่วนของเกม Pokemon PVP นะครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟ สิบสาม ตัวเกมเล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ มีระบบภาษาไทยนะครับ มีเพจนะครับ ให้คำปรึกษาอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะครับ มีแอดมินบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ล่าสุดกิจเติมเงินคูณหนึ่งร้อยเท่านะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะฮะ มีโปเกมอนให้เล่นนะครับ หลายร้อยตัวนะครับ เยอะมากๆตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ มีระบบ Mega Evolution นะครับ มีระบบ Mega Evolution นะครับ มีให้เล่นมากมายนะครับ แล้วก็จะมีระบบอ่าเกี่ยว skin skin โปเกมอนก็มีนะครับ เปลี่ยน skin ให้มันสวยงามนะครับ เพิ่มค่าพลัง เพิ่มความเท่ skill ท่าไม้ตายอลังการนะครับเกมนี้นะ อ่ะโอเคก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกมอ่าโปเกมอนมือถือนะครับ แนว Turn Based หกต่อหก ภาษาไทย เล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันนะฮะรบกวนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกัน แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ